ตีหนึ่งตี เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ถ้าบอกว่าเพิ่มกูเข้าไป10%
เดี๋ยวจะได้ปืนมาอีกเรื่อง มีปืนหรือเปล่า
มีดิ เต็มเลย โอ้ยพวกเหี้ยนี่ลงข้างล่างที่กลัว
ห้องไหนห้องด้านล่าง
ถ้าเราดักข้างบนได้ปะ
ไอ้ปู่มึงอย่ายืนอย่างนั้นดิ
ปูแตกนะปูแตกนะ ปู นี่ปูหาย ไปนะ
อันนี้ใครอะปู่อะทำไมปู่ไม่ลงมาวะ
หาหมวกไม่เจอว่ะ
เออ
ถ้ากูได้หมวก
ปู่ไปยืนทำอะไรตรง
จะปลอดภัย
ปูรุดเอ้า
นั้นเนี่ย
ปูรุดปูรุด เน็ตหลุดอ่ะเน็ตหลุดเลยอ่ะ
อยู่ทั้งดิสเลยอะ
หลุดเลย อยู่ชั้นหนึ่งปะ
ขึ้นมาละ
กูยิงปู่แล้วเอาปู่ลงได้ปะ
ไม่ต้องล็อก
ไม่เอาดิ
ไม่อะปล่อยไว้นั่นแหละ
เอาไว้นั่นแหละ บอลทางลงอยู่ตรงนี้บอล เอาไง
เอาแบบ
มันอยู่ตรงไหนอะ
ใต้ตีนมึงอะ
ด้านล่าง
โคตรเยอะเลย
ตึกล่างเรานี่เหรอ
มึงไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ได้ยิน
อยู่บันไดปะ บันไดฝั่งไอ้ฟาร์ม
ไอ้ปู่นอนละ
นี่ ไอ้ปัว
กูรู้
มัน ยัง
กูหลุดไอ้เหี้ย
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยไอ้สัตว์
มาเหลือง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 
ตามกู
ด้านบน
น็อกข้างล่างน็อกตัวนึง
มันตายหรือยัง
ตายแล้ว
เราอะไร
มันตายหรือยังแม่งเน็ต
มันอยู่ประตูกะบันไดกลางอ่ะ
ตรงไหน ข้างล่างน็อกไปตัวหนึ่งไหม เอ็กลงไปซ้ำตัวล่างให้หน่อย
มาเหลืองออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย มันยังไม่ตายนะตัวหนึ่งอ่ะ เหลือชั้นสามตัว
เพื่อนอยู่ข้างนอก
ตายหมดแล้วมั้ง ยังนี่วะ
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
ยังโอ้โหมันถ่ายหมดได้ยังไง
อ๋อกูนับผิดเหรอ
กูก็เห็นแต่มันล้มอยู่
กูมึงเข้าได้ปะ
ลืมนะลืม
ยัง
ข้างบนปะมันได้ยินเสียง
ใช่ชั้นสามชั้นสาม
ใช่เหรอ ปอนตายแล้วเหรอ
กูตายอ่ะศพกูอยู่นั่น ศพกูอยู่ชั้นสามอ่ะ
ชั้นสามอันนี้ชั้นสอง เอ็กมาขึ้นมา
กูอยากได้หมวกฉลามว่ะ
ตรงบันไดเลยอะ
มามากูมาละมา
ไปเลย
ไปเลยคนละทางนะ
โอเค ไอ้เหี้ยคนละ ไหนบอกคนละทาง
เหี้ยอะไรวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันยิงแต่เหล็ก
เฮ้ยมึงกูขึ้นมาก่อน กูขึ้นมาก่อน
<laughs> ไหนมึงบอกคนละทาง
แล้วขึ้น
กูขึ้นมาก่อน
แล้วทางเดียวกันเลยไอ้เหี้ย
กูขึ้นก่อน
คนละทางเดียวกัน
เฮ้ย กูตายยังอ๋อกูตายแล้วนี่หว่า
ไหนแล้ว
เดี๋ยวกูเอาปูไปชุบ
เข้าได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้อยู่
ไม่ใช่เน็ตกูแหลกมากเลย
เข้ามาเลย มึงเน็ตมึงแหลกเน็ตกูไปแล้ว
โดดเลย
เล่นได้ปูแหลกแค่นี้เอง
เกมใหม่
อ้าวเอ็กเก็บปูไปแล้วเหรอ
เมื่อเช้าปอนไม่ได้เกิด เก็บมาหมดแล้ว
เข้าเกมใหม่
เราแม่งราชาโรงเรียนวะ
<laughs> ชุดอะไรกัน
ส่งรถใคร อ๋อไม่ใช่
อืม
นะไอ้ปูไม่เกิด อ๋อ ไอ้ปู
กูจะเข้าได้หรือเปล่า
ได้เข้าได้
เข้าเรื่อยๆปูเข้าเรื่อย
ขอเข้าเกมใหม่ละ
ๆมันไม่เนี่ย
อะไรอะคืออะไรอะ
มันไม่เข้าเกมอ่ะ
กูเกิดยังกูเกิดยัง
ยังไม่เข้าเลยเอ้ยปู่เข้ามาแล้วนี่หว่าแต่ยังไม่เกิด มันจะเกิดได้ไงอะ ชิปก็ใช้ไปแล้วนี่
ชุบใหม่เอ็กชุบใหม่ ชุบใหม่ได้ชุบใหม่ได้
ชิปอยู่ที่ไหนอยู่ที่ศพเหรอ
อยู่ที่เอ็ก
หมดเวลาแล้ว
อืมยาก
กดใหม่ไม่ได้เหรอ
หารถมาหารถมา
กดได้
เอ็กชุบเอ็กปูหน่อย
รอรอบต่อไป
นี่50 วิเลย100เหลือนาทีครึ่งกูจะไปลงไหนนี่
มาลงที่เดิม
มี
แดด
ดี
ถนนนี่ขี่มาขี่มารับ
อันตรายเหี้ยแถวเนี้ย ไปหารถ
ได้เลย
ตอนลงบ้านนั้นเนี่ยลงบ้านนี้
ก็มีคนวะ
มาร์คส้มอะ มาร์คส้มอะไม่น่า
ไปเถอะปาล์ม
อะไร
ปาล์มอิ่มแล้วมั้ง
ยัง
ยังอีกเหรอ
ยังเลยอะ
หารถเด็กบอล
นี่ไง
รถพังไอ้เหี้ยขี่ไม่ได้ซับ
เฮ้ยเอ็กยาขวางกู <laughs> เกือบชนละมาขับมา
ไม่วะ ไม่
ป้อน
ไม่ ชุบกูใหม่ชุบกูใหม่
จะ scope ดีๆไหมอยากได้
<chuckles>
scope เฮ้ย scope ตก
ไม่ทำไมมันมีแค่นี้
เฮ้ยแป๊บหนึ่งกูมีแผน
นอนไม่ปอนนอนเลย
อืม
มาแล้วมาแล้ว
แผน
อิ่มแล้วมั้ง
ไม่ให้รู้ว่าไม่มีของ
โอ้ยมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ขอโทษขอโทษขอโทษพินลั่น
ได้
โดนอะไร
ได้เลยได้เลยได้เลย กูมีลูกซอง
กูจะยิงกระทะมึงอะ
เหี้ย
มันยังไม่
เฮ้ย
<laughs> ขอโทษขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ
แล้วคือแบบ
อืมตั้งใจจริงๆแล้วล่ะ
ไม่โดนเกาะเลยนะเมื่อกี้แม่งโดนเนื้อเต็มๆอะ
จริงๆแล้วกูตั้งใจ
ปากมันค่อยบอกไม่ตั้งใจ
โดนทุกดอก
บอกไม่ได้ตั้งใจ
บอกตั้งใจเอ้ยปากไม่ตั้งใจ
ตรงนี้น่าจะว่างละมันเพิ่งออกไปเมื่อกี้
PUBG มันต้องเล่นแบบนี้แหละ
ที่กู
ขอรับ
มาร์คส้มไม่รู้ว่าว่างเปล่านะ
ไม่งั้นมันจะทำให้ยิงเพื่อนมาทำไมวะใช่ไหม
เช็คให้หน่อยดิ มาร์คส้มเนี่ยเช็คมาร์คส้มให้หน่อย
ได้เลย
ทำไมมันพันยามันลดไม่ได้วะ
รถไม่นิ่ง
ไม่มีคน
ไปรับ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 
เลย
เหลือของให้กูด้วยอย่าเอาไปหมด
ไม่เหลือ มีคนสี่อยู่ที่นี่
กูจะเล่นลูกซองเลยไหมวะเออเล่นลูกซองนี่แหละ ยาน้ำเยอะๆกินยาน้ำนะ
ไปรับไอ้ปอนหน่อยดิไปรับไอ้ปอนหน่อย
แจว
ไม่รับไม่รับ เดี๋ยวพวกกูเข้าไป
เจลมาก เจลมาก
ใครเขาเสียงรถขี่วะใส่
น่าจะอิ่มๆอะ
เสียงรถ รถมา รถมา
ไหนอะ
วิ่งไปได้
ไหน
ไหนรถอะ
นั่นไงนั่นไง
อืม
มันจอดวะ
เจ็บจี๊ดเลยอะ
เว้ยมันยิงกูไอ้ห่ายิงกูไอ้สัตว์มันเสียหน่อยดิ
บอดดอก
ไม่ไม่ไม่ ปาล์มปาล์มตอนนั้นปาล์ม
ตรงไหนมาร์คเลยมาร์คฟ้าเหรอ
เนี่ยมัน ขับว่ามันขับว่ามัน
ตรงไหนอะ
ใต้เนินใต้เนิน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
มีตั้งหลายเนิน
เฮียเอฟยิงวะ
สโมกเขียวอ่ะมึงเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
โอ้โหเฮ้ยกูเกือบตาย
เห็นละ
น็อกน็อกน็อกสโมกเขียวน็อก
อยู่ตรงรถนะตรงรถมีตัวหนึ่งมันยิงอยู่
ชาร์จได้ปะชาร์จได้ปะมึง
กูชาร์จละกูชาร์จละ
ไล่ไปดิ โอ้โห
เจ็บเจ็บ
คุณน้อง ชาร์จมันชาร์จมันชาร์จก่อนเลย
ไม่ถึงสักกะลูกเลย ชุบได้ไหม
โอ้ยเหี้ยทุกหินเลยยัดแม่
ไม่น่าสหาย สหายไม่นะสหาย
มันมีทุกหินเลยยัดแม่หินนี่ก็มีหินขวาก็มี
อะไรวะ อะไรวะ
หินขวาหน้ามึงอะปาล์ม
เห็นละ
ไอ้เหี้ยกูเบื่อปืนเคาะว่ะแม่งยิงไม่โดนปัญญาอ่อนไม่เล่นเลยอะ
แม่
โอ้โหระเบิดโดนกู
โอ้โหสหายกูไปหมดเลย
ไอ้ปอนวิ่งมาถึง
ยิงน็อกไปแล้วตัว
นี่
ปอนวิ่งถึงอยู่ปอนวิ่งถึงอยู่
หนึ่งอ่ะ
แม่งปืนเคาะแม่ง
ปั๊มมันอยู่ตรงรถ
กูชุบ
ปัญญาอ่อนนี้
อยู่ตรงรถหมดเลย
ยาพวกมึงเยอะปะล่ะยาพวกมึงเยอะปะ
เยอะเยอะเยอะ
กูมีสาม
เออเดี๋ยวกู มึงตายวงไปซะพวกมึงอ่ะ
มึงรอเลยมึงรอเลย มึงรอเลย
ปอนไม่ก็มาฆ่าพวกกูแล้วเก็บชิปไปหน่อย
มึงรอ
เออนั่นแหละกูจะชุบเนี่ยไปเก็บยาพวกมึงเนี่ย
อืม
มันกี่ตัว
มันตายหมดยังอ่ะ
สี่สามสามมั้ง
สี่เหรอ
กูยิงน็อกไปตัวหนึ่งเมื่อกี้
สามตัว
เออน่าจะชุบขึ้นมาแล้ว
ทุบกันอยู่ แม่งอยู่ทุกหินเลยยัดแม่
ตายอีกแล้ว
เดี๋ยววงสอง
ปอนอยู่โคตรไกล
ใช่เดี๋ยวกูอยู่คุกอ่ะ
มึงเอารถไปชุบ
คุณนึกว่าอยู่ใกล้ๆกันเมื่อกี้
มึงเอาไปชุบ
โอ้ ใกล้จะตาย มันจะเห็นกูไหมเห็นกูไหม
ไม่เห็นหรอกมันขี่ไปแล้วมันรู้
กิน
นี่
เสร็จมัน
ไก่ยัง
มันยังวิ่งอยู่เลยนะมันยังวิ่งอยู่เลยเมื่อ
ก็ขี่ไปแล้ว
กินไก่ยัง
กี้
โอ้โห
อร่อยไหม
ไม่เห็นหรอก
ไม่ได้ยินเสียงรถเหรอ
ไปแล้วนะวิ่งไป นั่นน่ะซ้ายมึงอะ
เออเออ
ทิศ300อะ
ได้ละ ชิปมึงเคลื่อนปะ
เน็ตกูโคตรกาก ไม่ไม่ไม่ ครบครบ
มันหารถอยู่
มันไม่เอารถเราไปวะ
ไม่จะไป
อืม
แต่พวกอยู่ไหนบ้าง ผมอยู่ในบ้าน ไปในบ้านเดี๋ยว
มาร์คศพอะ ศพกู
เดี๋ยวเปิดสาม ไกลสุด ช่วงนี้ปุ๊บกูก็จะดูพวกมึงเล่นทีนี้ อยู่ไหนอะ
<chuckles>
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ชั้นสอง
อยู่ไหน
หรือเปล่า
อยู่ไหนอยู่ไหน
มองอย่างเดียวเลยบอล ทิ้งแม่งให้หมด ของแต่ง ระเบิดที่อะไรไปให้หมด
ถูกปะ
ปอนชุบกูทีศพอยู่หลังต้นไม้อะ
มาร์คส้ม
ได้นั่นแหละ ยาเยอะเลย ปอนไม่เปลี่ยนไปเป็นไปเก็บ ไอ้กระเป๋ายา จะได้ชุบไวๆหิวไวๆ
อยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้าน
อยู่มันหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวอ่ะชุบไอ้เครื่องอันนั้นน่ะ
เกี่ยวดิ
นี่เนี่ยกระเป๋ายาอยู่ในบ้านเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปั๊มยาเร็ว
มันจะปั๊มยาเร็วขึ้นอะ
หมายถึงมึงอ่ะ
ปั๊มกี่วิปกติถ้าอยู่นอกวงก็ปั๊ม6วิเหมือนเดิม
บ้านขวาบ้านขวา
อยู่นอกวงมันปั๊ม6วินะเว้ย
ไม่เป็นไร
อืมอืม อืมอืม อืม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  <chuckles> เรียบร้อยแยกแตก
อืม จะเอางี้เลยเหรอ
หัวลั่นแน่ๆ
ติดอะไร
ติด
โอ้โห
โคลนไอ้เหี้ยโคลนอีกแล้ว
ขี่ลงน้ำมึงถามติดอะไร
มันโคลนน่ะ
ไม่
อ่ะ
ปอนเดี๋ยวรถก็ติดน้ำหรอกติดโคลน
ไม่คิดว่ามัน ไม่คิดว่าเกมมันจะดีขนาดนี้ไงไอ้เหี้ย
เนี่ยเกมดีมีคุณภาพเป็นไหนนะ
มีโคลนด้วยไอ้สัตว์
เอออย่าเรียกดีเลย
เอ้าไอ้เหี้ยกูเลยเหรอ่ะ
เอ้า
<chuckles> เออ
กูก็นึกว่าจะไป
<laughs>
ไม่ว่าจะไปชุบที่อื่นไม่นะ เลย
ก็ไม่ดู กูคาดูแต่โคลนอะ ขอแล้วเปิดกัน
เอฟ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 
โห20 วิไอ้สัตว์
20 วิเลย ก็มา
ลงไหนอะแล้วแต่พวกมึงเด้อ
ปอนจะรอดปะเนี่ย
ก็จะเป็นนวัตกรรมของกู
ลงในเมืองนี่ไงเมืองเนี่ย
ข้าวหน้าปลาไหล
ทอดนานยัดแม่ ปอนกินยาน้ำหน่อยไหม
บอลฮิวด่วนเลยปอน
เดี๋ยวฮิวอยู่ฮิวอยู่
กินยาน้ำมันก็พันเลย
เอ้ยยากจัดกัน ไปไหนดีวะ เอาเหมือนกัน
อย่า
ของไปแจกพ่อกูแบ่งๆกัน
มึงอย่าติดโคนนะเว้ย
อืมไม่แน่ ติดโคน
ไม่ติดหรอกออกมาละ
ตายก่อนอ่ะ ก่อนพวกมึงจะเกิดเนี่ย
ซ้ายยาวเลยซ้ายยาวเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้
เข้าวงก่อนตอนนี้
โห
เสียงอะไรวะ
โอ้โหโอ้โหเสียงอะไร
ซ้ายยาวเลย
เสียงปืนเหรอ
เสียงอะไร
เสียงอะไรอะ
อะไรก็ไม่
มัน
ขับไปเลยปอนขับไปหาที่อยู่ก่อน1
หน้ามึง
นาทีมึงต้องรอดให้ได้เว้ย
เอ้ย
ปอนปอน กระต๊อบนี่แหละ
เออมึงอยู่ในบ้านอะ
อยู่ไม่ได้นอกวง นี่ไงโอ้ยเหี้ย
เข้าไปอยู่ใน airdrop รันทดชิบหายปอน
ข้างหน้ามึงปอนเทมาเลย
ปอนจะขับไปตามมันมีคนมันจะยิงมึงอย่าไปขับไป โอ้
เยอะ
ว่าแล้วไอ้สัตว์
ทางตั้งเยอะมึงขับชนเสาไฟเนี่ย
แม่งเอ้ยต้น
ว้า
ไอ้ปอน
เล็ก เอ้ย
อืม
เออไม่เป็นไร
ทางไม่นักกว้างมึงชนเสาไฟนี่นะ
โชคดีไม่ตัดสินใจผิดหรอก
นอนไปเลย
ไปปอนปอนยังแสงปอน
เราลงไหนดีอะบ้านก็ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่นู่นอยู่นู่น
ลูกเกิดมาจะทำอะไรได้วะ
ไม่รู้
ต้องคุย
อยู่ไว้
ต่อยมันมั้ง
อยู่
ปอนไง
มึงก็ไปหาที่แอบอะ
ลุมต่อยมันให้ตาย
เอาอันดับเราอะ เออ
ปอนมึงเห็นมั้ยนะ
ไม่เห็น
ข้างหลังมึงอะ
ไม่เห็น ไหน
มาฟ้าเดี๋ยวเฮ้ยแถวแถวอีแถวอี ไม่ใช่ดีอีไม่ใช่เอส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 
นี่ เอฟ
จะเกิดแล้วจะเกิดแล้ว
เหยียบเอสไปดิ220
นี่วะ
120 120
120นี่120นี่ฝั่งนี้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
<laughs>
มาร์คส้มเหรอ กูมองไม่เห็น
เกือบมาพุ่ง
ไหน
ปอนนอนไว้เพราะกูเกิดแล้ว
ประมาณโอ้ยเฮียไม่ทันแล้ว
ไปไหนอะเรา
ลงไหนกันนะ
ไม่
<laughs> ลง
ลงกับ
รู้
ไหนอะ
ปอนก็ได้ปะ
ลงไหนก็ได้ที่มีปืน
ลงด้วยปอน
เอาก็อะไรกู
ขับรถเหรอ
มีสโมกใน รถเนี่ย
<laughs> ไปลงบ้านดิ
เออ บ้านไหน
ขับรถไปมึง
จะเป็นนักแอบที่ดี
ลงแล้วก็ขับรถไปเข้าบ้าน
ขี่หานะที่ขี่หาศพคน
ตรงไหน
นี่นี่นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้
ไม่ใช่น้ำมันก็จะหมด
แถวนี้แถวนี้แถวนี้
ต้อง airdrop อะเต็มเลยตีนั้น
น้ำมันแม่งก็จะหมดไอ้เหี้ย
ปอน
ดูมันยิงกูดิไอ้เหี้ยดูมันยิงกูดิ
ฝั่งนู้นอะ ฝั่งนู้นอะ airdrop แม่งเต็มเลยขึ้นมาขึ้นมา
เอาปืนมาล่ะมึงจะไปไหนไอ้สัตว์
หาปืนไงเรา
โอ้
<laughs> กูอยู่ได้
เอาใครจะเอานี่เอาลูกซองนี่ลูกซอง
ฝั่งนู้นอะเต็มเลยอะ
สองนัดเนี่ยเอา
มึงจะออกทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ซองสองนัด ใครเอาอีกวะปืนเนี่ยมานี่เอา นี่เอาปืน
เอากระสุนนี่ก็เลยดีกระสุนลูกซองหมดเอ้ยนั่นไงรถ
กูให้แล้วน่ะกระสุนน่ะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
กระสุนกูทิ้งให้แล้วนี่
กระสุนลูกซองอะ
ไม่เชื่อมึงหรอก
กูทิ้งให้แล้วกระสุนลูกซองอ่ะ
มีแค่นี้เองเหรอ
ใครเก็บไว้บอก มีสองนัดมีแค่นั้นแหละ
เห็นก็
มันมีที่ตรง airdrop อยู่นะหลังเราอะ
ไอ้ดอกไอ้เหี้ย
นี่ไง airdrop ตกหัวเลยเนี่ย
ไปตรงกูตรงกูตรงกูมันมามันมีสองตัวมันมีสองตัวมายิงมันมายิงมัน
มีปืนไหม
ไม่มี
มันมีสองตัวมันมีสองตัว
มี C4 เนี่ยมี
สองตัว
C4
อันนี้เอา C4 มา
มึงเอาสูงได้มึงเอาสูงได้
C4 มา
เฮ้ยของจบเกมของจบเกม
เอามาแปดรถเนี่ย
พวกมึงไปก่อนกันนะ
มันไม่ต้องตรงกูมี
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ปาล์มถอย ปาล์ม
สองตีสองตี
จัดเอง
ใช่ปะ
แปะแปะ
จะขับอ่ะกูมึงขับไปเลย
มันจะศพไอ้ปัว
ห้าวิ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ห้าวิห้าวิ
ไปแล้ว
สักแปดอะสัก8 วิ มึงเห็นคนปะ
ไม่มีคนไอ้เหี้ย
มันไปเขาฝั่งนู้นแล้ว ขวา
ไม่มีคน
เฮียเสียสละฟรี
สวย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 
ขวามีป้ามขวามี
มีระเบิดป่ะต้อง airdrop อะตัวหนึ่ง
ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันตายแล้วมันตายมันโดนที่อื่นได้มันโดนที่อื่นได้
ไหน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 
ต้อง airdrop อะพี่โยนระเบิดไปต้อง airdrop อะ
ไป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 
หลัง airdrop
ตรงกูเล่นได้ตรงกูเล่นได้ อ้อมซ้ายมาอ้อมซ้ายมา
ชุดอะ เออสวยสวยปอนปลาตรงนั้นแหละ
มากระตับมากระตับมากระตับ วิ่งมากระตับวิ่งมากระตับ
มาเลยมาเลยมาเลย
เฮ้ยเฮีย
กำลังไปกำลัง
รีบๆมา
กูตายกูตายกู
ไปกำลัง
ปลอดภัย
ตาย
ตรงนั้นไม่ปลอดภัย
<laughs> กูตาย ช่วยด้วย โอ้ย นัดเดียวไปเลย ที่เท่าไหร่วะเราได้ที่เท่าไหร่วะเนี่ย
ที่ห้าได้ที่สามที่ห้าวะ
ใครสร้างเกมกากนี่วะแม่ง
389 damage